ค่ะสำหรับการทำใบงานที่ หก นะคะ เริ่มแรกเลย นักเรียนจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน Google เอกสารขึ้นมาก่อนนะคะ Google เอกสารมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปแผ่นกระดาษสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ เป็น Google เอกสาร ลักษณะการทำงานของแอปพลิเคชัน Google เอกสารก็จะเป็นเหมือนกับ Microsoft Word นะคะ พอเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย เขาอาจจะขึ้นให้นักเรียนนะคะ ใส่อีเมลใส่ password นะคะ นักเรียนก็ใส่อีเมลใส่ password ไปนะคะ หรือถ้าใครที่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเช็คตรงนี้นะคะว่าอีเมลที่เรากำลังใช้งานอยู่ในแอปพลิเคชัน Google เอกสารเนี่ยนะคะ มันคืออีเมลอะไรนะคะ เราก็เช็คดู ทีนี้นะคะอีเมลที่ครูจะให้นักเรียนใช้เป็นหลักเนาะ เราก็จะใช้อีเมลโรงเรียนนะคะ อย่างอันนี้ของครูเนี่ยเป็นอีเมลโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็ไม่ต้องเลือกอีเมลอื่นนะคะ ถ้าเกิดของใครยังไม่เป็นอีเมลโรงเรียน นักเรียนอาจจะเลือกอีเมลอื่นขึ้นมาใช้นะคะ อีเมลที่เป็นสมมุติว่าตรงนี้มันไม่ใช่อีเมลโรงเรียนเนาะ มันจะมีอีเมลแนะนำอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออีเมลที่เราเคยใช้ เราก็เลือกที่มันเป็น แอท เอ็ม ที บี เค นะคะ ขึ้นมาใช้ พอได้อีเมลที่ต้องการแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีเมลที่ครูต้องการเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นงานทั้งหมดที่เราเคยทำด้วย Google เอกสาร หรือเราเคยโหลด เราเคยเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดของนักเรียนยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย เอ่อ มันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยใช้เลย ทีนี้วันนี้งานที่เราจะทำในใบงานที่หกเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมีการใช้ Google เอกสารทำงาน ซึ่งเราจะกดที่เครื่องหมายบวกข้างล่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่งานขึ้นมาใหม่นะคะ เพิ่มพื้นที่งานขึ้นมาใหม่ เพิ่มหรือเอ่อเป็นการเพิ่มกระดาษขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ พอกดเครื่องหมายบวกแล้วสิ่งที่เราจะเลือกคือเราจะเลือกเอกสารใหม่นะคะ อ่าพอได้เอกสารใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ามันจะมี cursor กระพริบแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นจุดที่เราจะสามารถพิมพ์งานหรือพิมพ์ข้อความลงไปได้นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ชื่อนามสกุลอะไรของเรานะคะ ชั้นนะคะ เลขที่อะไร พิมพ์ให้เรียบร้อยแล้วก็เว้นบรรทัดลงมาสักสองบรรทัดก็ได้นะคะ สองเคาะ จากนั้นเราจะทำการเพิ่มตารางลงไปนะคะ เอ่อ งานใบงานที่หกเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะทำนะคะ เอ่อ เราจะทำการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำจากใบงานที่ห้านะคะ เอ่อ ใบงานที่ห้าเนี่ยครูให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนจะทำอะไรนะคะ ในการแปรรูปหรือถนอมอาหาร เช่น บางคนบอกว่าจะทำไข่เค็ม วันนี้ในใบงานที่หกนะคะ เราก็จะมาหาข้อมูลซิว่า เอ๊ะ เราจะทำไข่เค็มเนี่ย เราจะต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถทำไข่เค็มออกมาได้สำเร็จนะคะ วันนี้เราก็จะกำหนดหัวข้อที่เราจะสืบค้นข้อมูล แล้วก็สืบค้นข้อมูลมานะคะ นำลิงก์ของข้อมูลมาใส่ ใส่วันที่สืบค้นนะคะ ทีนี้ครูจะให้ทำในรูปของตารางนะคะ นักเรียนก็กดเครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ เป็นการแทรกนะคะ ถ้าจะแทรกรูปภาพแทรกตารางอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะกดเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ กดบวกปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราจะเลือกก็คือเลือกตารางนะคะ เราจะแทรกตาราง กดตารางเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีให้เราใส่ว่าเราจะใช้ตารางเนี่ยกี่คอลัมน์กี่แถวล่ะ ลักษณะของคอลัมน์คือแนวตั้ง ลักษณะของแถวคือแนวนอนนะคะ อันนี้คอลัมน์ อันนี้แถวนะคะ แถวคือแนวนอน คอลัมน์คือแนวตั้ง ทีนี้นะคะเราจะใช้ทั้งหมดสามคอลัมน์กับอีกสัก ห้าแถวแล้วกันนะคะ เนี่ยเวลาเพิ่มก็กดเครื่องหมายขึ้นแบบนี้ หรือเวลาจะลดนะคะ ก็กดเครื่องหมายลงแบบนี้นะคะ เราจะใช้สามคอลัมน์กับห้าแถวนะคะ ใส่แบบนี้ไว้ก่อนสามคอลัมน์ห้าแถว จะเห็นว่ามีคอลัมน์แนวตั้งอยู่สามแท่งนะคะ มีคอ มีแถวแนวนอนอยู่ทั้งหมดห้าแถวนะคะ ตามที่เราเพิ่มไป ช่องแรกนี้เราจะใส่นะคะ หัวข้อนะคะ อ่ะก่อนใส่นะคะ เราจะทำเป็นตัวหนาแล้วก็ปรับให้อยู่กึ่งกลางก่อนนะคะ แล้วเราก็พิมพ์นะคะ ช่องแรกเป็นหัวข้อ ช่องที่สองนะคะ เหมือนเดิมตัวหนาและกึ่งกลาง ช่องที่สองจะเป็นที่มานะคะ ข้อมูลที่เราหามามีที่มาจากที่ไหน และช่องที่สามเหมือนเดิมปรับตัว B ตัวหนานะคะ แล้วก็ปรับกึ่งกลาง อันนี้จะเป็นวันที่สืบค้น อ่ะต่อมานะคะ ต่อมาในหัวข้อนะคะ ช่องหัวข้อตรงนี้ หัวข้อที่หนึ่งเราจะหาข้อมูลอะไรล่ะนะคะ ถ้าเรายังคิดไม่ออก สมมุติเราจะทำไข่เค็มนะคะ เราก็ไปเปิด Google นะ แล้วเราก็หาก่อนเลย สมมติครูจะทำไข่เค็มอ่ะ ครูลองหาดูซิว่ามันมีเว็บไซต์หรือหัวข้ออะไรที่มันน่าสนใจที่เราจะนำมาใช้ได้บ้าง อย่างเช่นอันนี้ อ่ะวิธีทำไข่เค็มฉบับง่ายๆภายในหนึ่งอาทิตย์ อ่ะครูกดเข้ามานะคะ แล้วครูก็ copy นี่เลยค่ะ หัวข้อตรงนี้ค่ะ ลากคลุมแบบนี้แล้วก็คัดลอกมาเลย เสร็จแล้วเอามาใส่ในนี้นะคะ หัวข้อที่หนึ่งครูได้หัวข้อที่หนึ่งแล้ว อ่ะเอาแต่เฉพาะข้อความที่เป็นหัวข้อพอนะคะ อ่ะได้หัวข้อที่หนึ่งมาแล้ววิธีทำไข่เค็มฉบับง่ายภายในหนึ่งอาทิตย์ พร้อมเคล็ดลับนะคะ ทำให้ไข่แดงสวยนะคะ ที่มาของข้อมูลล่ะอยู่ที่ไหน ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นะคะ ยู อาร์ แอล หรือลิงก์ของเว็บไซต์จะอยู่ที่ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์ที่จะสามารถ กดเข้าไปแล้วไปสู่เว็บไซต์ที่เราต้องการได้นะคะ เราก็จะคัดลอกมัน กดเข้าไปแบบนี้นะคะ ของครูมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือคัดลอกลิงก์นะคะ ที่มีรูปหน้ากระดาษซ้อนกันสองหน้านะคะ เป็นการคัดลอกนะคะ ครูก็กดตรงนี้เลยปุ๊บ คัดลอกลิงก์มาเรียบร้อย นำมาวางในช่องของที่มานะคะ วางเสร็จวันไหนล่ะที่เราสืบค้นข้อมูล เช่นวันที่ สิบสาม เดือนธันวา พศสองห้าหกสี่นะคะ อ่า วันที่สืบค้น ใส่ครบเรียบร้อย สาม ช่องนะคะ หัวข้อ ที่มาและวันที่สืบค้น ทีนี้มันน่าจะต้องมีหลายเว็บไซต์กว่านี้ที่มันน่าสนใจนะคะ เราก็ดูซิว่ามันมีเว็บไซต์ไหนอีกที่เออมันน่าสนใจจังเลย ดูซิมีอะไรอีกบ้าง เนี่ยแจกสูตรไข่เค็ม ห้า วันกินได้นะคะ อ่านี้เราก็ สนใจเว็บไซต์นี้เราก็ copy มา อ่ะคัดลอก ตัวหัว หัวข้อมานะคะ เราจะได้ไม่ต้องคิดหัวข้อเองแล้วมันก็จะตรงกับเว็บไซต์ที่กดเข้าไปหาข้อมูลได้เลย ทีนี้ที่มาล่ะที่ไหน ยู อาร์ แอล ข้างบนคัดลอกนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็นำมาวางนะคะ เสร็จวันที่สืบค้นข้อมูล ถ้ามันเป็นวันเดียวกัน เราก็สามารถ คัดลอกนะคะนำมาวางได้เลย ทีนี้มีอีกไหม ครูกำหนดให้นักเรียนหา สาม หัวข้อขึ้นไปนะคะ ไม่ต่ำกว่า สาม หัวข้อนะ อ่ะ มีอีกไหม สมมุติว่า เอ่อ อะไรดีอ่ะ วิธีเลือกไข่ก็ได้เนี่ย เลือกไข่เป็ดมาทำไข่เค็ม ดูซิกดเข้าไปหัวข้อมันว่าอะไร วิทยาศาสตร์แห่งไข่เค็ม อ่ะ ครูก็คัดลอกนะคะ แล้วก็นำมาวางนะคะ หัวข้อที่สามแล้วนะ อ่ะ วิทยาศาสตร์แห่งไข่เค็ม หาข้อมูลจากที่ไหนล่ะนะคะ คัดลอก ยู อาร์ แอล มา แล้วก็นำมาวางนะคะ เสร็จแล้ววันที่สืบค้น อ่ะ สมมุติวันเดียวกันหมดเลย คัดลอกมาวางได้เลย สมมุติของครูครบแล้วนะคะ สามหัวข้อ ไม่มีอะไรที่อยากหาเพิ่มเติมแล้ว แต่ถ้าใครมีอยากหาเพิ่มเติมนักเรียนก็ใส่เพิ่มมานะคะ ใส่เพิ่มมาได้ ถ้าเกิดว่าช่องไม่พอทำยังไง กดตรงสีเทาด้านข้างตรงนี้นะคะ ให้มันมีกรอบสี่เหลี่ยม สีน้ำเงินเนี่ยล้อมรอบทั้งแถวเลย แล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกด้านล่างนะคะ ตรงนี้ บวกลงกับบวกขึ้น ถ้าบวกขึ้นหมายถึงเพิ่มแถวด้านบน ถ้าบวกลงหมายถึงเพิ่มแถวด้านล่าง ทีนี้เราจะเพิ่มแถวด้านล่างนะคะ เราก็กดบวกลง เนี่ยก็จะได้แถวใหม่เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใครที่แถวไม่พอนะคะ อ่ะ พอได้เสร็จแล้วทำยังไง กดเครื่องหมายถูกตรงนี้หนึ่งที มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ ชื่อเอกสารตรงนี้ เอกสารเรายังเป็นเอกสารไม่มีชื่อนะคะ เราจะตั้งชื่อให้เอกสารนี้ก่อนนะคะ โดยการแตะเข้าไปตรงนี้แหละค่ะ พิมพ์ชื่อเอกสารเลย ใบงานที่หก ของใครนะคะ เด็กชาย ขอไข่ นามสกุลในลาว มสองทับสิบหก เลขที่ สิบห้า อ่า นี่ก็พิมพ์ชื่อเรานะลูก พิมพ์ว่า เอ่อ ใบงานที่หก ตามด้วยชื่อตัวเอง ชั้นเลขที่นะคะ ให้เรียบร้อยกดตกลง จะเห็นได้ว่าชื่อใบงานตรงนี้นะคะ ชื่อใบงานตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เป็นชื่อที่เราตั้งไว้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะส่งงานครูทำยังไงนะคะ กดที่จุดสามจุดค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ จำเป็นที่จะต้องทำ ไม่ทำไม่ได้นะคะ ตอนจะส่งครูนะคะ บอกแล้วว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลย ถ้านักเรียนไม่ทำเนี่ย จะไม่สามารถแชร์งานมาถึงครูได้นะคะ ครูจะไม่สามารถเปิดงานของนักเรียนได้นะคะ นักเรียนต้องกดตรงนี้นะลูก จุดสามจุดตรงนี้นะคะ เมื่อกดจุดสามจุดแล้วนะคะ ข้างในมันจะมีให้เราตั้งค่านะคะ เราจะตั้งค่าการแชร์และส่งออกนะคะ ตั้งค่าการแชร์และส่งออกตรงนี้นะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บ เราจะต้องมีการจัดการผู้คนและลิงก์นะคะ ถ้าของใครขึ้นไม่เหมือนกัน นักเรียนแคปหน้าจอมาถามได้นะคะ หรือพยายามหาอะไรที่มันเกี่ยวกับแชร์ หรือจัดการผู้คนและลิงก์อะไรพวกนี้นะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้มันขึ้นว่าจำกัดเห็นไหมคะ แสดงว่าจำกัดเนี่ยหมายถึงเราจะต้องมีการส่งคำขอไปยังอีเมลเจ้าของก่อนถึงจะสามารถเข้าไปดูได้ อย่างครูจะเข้าไปดูงานนักเรียนเนี่ย นักเรียนจะต้องกดยินยอมก่อนครูถึงจะเข้าได้นะคะ ซึ่งก็คือไม่สะดวกต่อการตรวจงาน ดังนั้นครูจะให้เปลี่ยนนะคะ ตรงนี้เราจะกดที่คำว่าเปลี่ยนนะคะ กดที่คำว่าเปลี่ยนค่ะ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนตรงนี้นะคะ จากจำกัดตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้มันยังขึ้นจำกัดอยู่เนาะ เราก็กดเข้าไป เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ ย้ำย้ำย้ำเลย ดอกจันตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนที่มีลิงก์ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นอัปเดตแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะ เอ่อ เห็นตรงนี้นะคะว่าตอนนี้เป็นทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้ามาดูได้แล้วแต่เข้ามาดูแล้วแก้ไขได้ไหมนะคะ เราจะต้องมาเปลี่ยนที่ตรงนี้ อันนี้นักเรียนจะส่งงานให้ครูเนาะ ครูก็ให้นักเรียนตั้งค่าให้เป็นแก้ไขได้นะคะ ตรงนี้เป็น Editor นั่นเอง สองจุดที่เน้นย้ำนะคะ ทุกคนที่มีลิงก์และ Editor นะคะ ทำสองจุดนี้ให้เป็นแบบนี้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีรูปตรงนี้ค่ะ รูปห่วงโซ่อยู่บนขวามือตรงนี้ อันนี้คือการคัดลอกลิงก์นะคะ กดทีนึงก็จะคัดลอกลิงก์เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะครูกดแล้วปุ๊บ เป็นการคัดลอกลิงก์เรียบร้อย เราจะนำลิงก์นี้ไปส่งงานนะคะ วิธีการส่งงานเข้ามาใน Classroom หรือจะใช้ลิงก์จากใน ไลน์ ที่ครูส่งให้ก็ได้นะคะ อย่างอันนี้ใน Classroom นะคะ ก็จะมีใบงานที่หก อ่ะกดเข้ามาเจอใบงานนะคะเป็น Google Form ปกติที่เราเคยส่งงานกันแบบนี้นะคะ ใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ของนักเรียนเนี่ยมันยังไม่มีอะไรวาง มันจะเป็นว่างๆแบบนี้เนาะ เราก็จะนำลิงก์เมื่อกี้ที่เราคัดลอกนะคะ กดวางตรงนี้ลงไป ก็จะได้ลิงก์งานของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว ครูก็จะเข้าไปตรวจงานจากลิงก์ที่นักเรียนส่งมาเนี่ยนะคะ เข้าไปตรวจให้คะแนนนักเรียนดังนั้นนักเรียนอย่าลืมทำตามขั้นตอนในการแชร์ลิงก์ให้ครูด้วยนะคะอ่ะย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรบ้างนะคะ เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะเป็นใบงานที่หกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ก่อน แล้วก็แทรกตารางเข้ามา ใส่หัวข้อใส่ที่มาใส่วันสืบค้นสุดท้ายแชร์นะคะ ตั้งค่าการแชร์จัดการผู้คนและลิงก์เปลี่ยนตรงนี้เป็นทุกคนที่มีลิงก์และ Editor เสร็จแล้วคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปส่งงานนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจยังไงทักมาถามในไลน์ได้เลยค่ะ